สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำ อาหารส่งเสริมระบบขับถ่ายกันนะครับ นี่ตวงหน่อยดีกว่า เมื่อวานเนี่ยมากไปหนึ่ง สอง น้ำมันมะพร้าวสวนปานะนะครับ สอง แล้วก็ เหมือนเดิมเลย เราต้องใส่ลงไปก่อนมันจะร้อนครับ กระเทียม วันนี้มีเครื่องแกงครับเครื่องแกงใต้ โอเค วันนี้จะเป็นอาหารส่งเสริม ระบบเผาผลาญนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมระบบขับถ่ายดีเยี่ยม อ่า เริ่มหอมแล้ว แล้วก็นะครับถั่วลูกไก่ดำ แล้วก็ฟองเต้าหู้ครับ โปรตีนแบบ VEGAN อ่าร้อนแล้ว อืมใช่วันนี้เรามีน้ำมะพร้าว เดี๋ยวใช้สักหน่อยครับ อันนี้ คั้นกะทิแล้วก็ได้น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวก็แช่เย็นไว้จะเอาไว้ทำเป็นผักดองนะครับทำเป็นส่วนประกอบผักดองผักไชยาดองคุณนันชอบกิน อันนี้เราก็ใส่สักหน่อยแทนน้ำเลยครับเพราะว่ามันจะได้รสชาติที่กลมกล่อม โอเคอ่าจะได้รสหวาน จากน้ำมะพร้าวรสชาติกลมกล่อมครับ อ่า แล้วก็โอ้ยลืมเลยนะครับนี่เราต้องใส่นี้ ซอสมะเขือเทศสดนะครับมะเขือเทศปั่น นี่ ใครชอบใช้ซอสมะเขือเทศแบบนี้นะครับมากกว่าการใช้ซอสมะเขือเทศแบบขวดนะครับเพราะว่า มันจะโดนสารกันเสียสารกันบูดนะครับ แล้วก็มีโซเดียมมากเกินไป เราต้องใช้มะเขือเทศธรรมชาติมาปั่นสดนี้เลยครับครั้งต่อครั้งเลยนะครับ ก็จะได้รสชาติ ในธรรมชาติของมะเขือเทศเวลาเรามาปรุงเป็นอาหารน่ะ มันจะมีรสชาติอร่อยของมันนะครับกลมกล่อมของมันมีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มอยู่ในตัวเอง โอเคเดือดดีแล้ว ต่อมานะครับนี่เลยนะใครรู้จักบ้างนี่คือหน่อเหลียงนะครับหน่อเหลียง เป็นอาหารภาคใต้นะครับเป็น superfood ประเภทหนึ่งนะครับแต่ว่าอาชัยจะไป ต้มน้ำจนเดือดเลยนะครับนะเดือดต้มน้ำให้เดือดเพราะว่ามันมีมันมีประโยชน์มากมันเป็น superfood ที่มีสารอาหารมีกรดอะมิโนโปรตีนนะครับมีแคลเซียมสูงมากเลย นะครับ แล้วแต่ปัญหาของมันคือมันมีไฟเตตกับออกซาเลตที่สูงและแรงมากนะครับคนที่บางคนกินเข้าไปเนี่ยนะครับปริมาณมากของมันอาจจะทำให้เจ็บคอได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือหน่อเหลียงเนี่ยเป็นพืชที่ ช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีมากนะครับเพราะว่ามันมันเป็น ซัลเฟอร์นะครับเป็นซัลเฟอร์ซึ่งมันจะเติมเข้าไปที่ตับของเราแล้วตับของเราก็จะทำกระบวนการ conjugation นะครับได้ดีเพิ่มขึ้นทำลายสารพิษที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยออกจากร่างกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีสารคล้ายๆกับในกระเทียมนะครับ แต่ตัวนี้จะมีสารอาหารที่หลากหลายนะครับรวมทั้งกรดอะมิโนโปรตีนและที่สำคัญคือนี่คือตัวช่วยในการยาระบายธรรมชาติเลยนะครับเวลาเรากินหน่อเหลียงเข้าไปเนี่ยถ้าคนภาคใต้จะรู้ดีนะครับ มันจะทำให้คุณขับถ่ายเพิ่มขึ้นนะครับกระบวนการบีบตัวของลำไส้คุณจะทำงานเป็นสองเท่านะครับ ใครที่แบบถ่ายไม่ดีอะไรเงี้ยอยากกินอาหารที่ช่วยส่งเสริมระบบขับถ่ายในธรรมชาติก็คือใช้หน่อเหลียงผัดนะครับกินวันนี้พรุ่งนี้ก็แทบจะรู้เรื่องทุกคนนะครับ มันจะถ่ายแบบไม่ได้ถ่ายท้องเสียแต่จะถ่ายแบบชุดใหญ่ๆแบบเหมือนกับลำไส้บีบออกมาทั้งหมดเลยนะครับนะ ที่สำคัญคุณค่าทางสารอาหารสูงมากนะครับ นี่ โอเคอันนี้มันก็สุกอยู่แล้วนะครับหน่อเหลียงนะครับเราไป ต้มจนสุกมาแล้วนะครับแล้วก็ล้างนะครับอ่าวันนี้เราก็จะใส่ผักไฟเบอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งช่วงนี้เราจะชอบกินผักชายาอ่าผักชูรสครับช่วงนี้มันมีดอกนะครับมันจะออกดอกดอกมันอร่อยมากนะครับ เอามาเนี่ยสับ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 เลยนะครับนะหั่นหั่นหั่นก็ได้นะครับให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ อาชัยชอบผักตัวนี้เพราะว่ามีปริมาณสารอาหารที่สูงกว่าผักทั่วไปประมาณ สองถึงสี่ เท่านะครับถ้าเปรียบเทียบกับ อย่างเช่นผักโหมหรือบรอกโคลีที่สูงอยู่แล้วนะครับพวกนี้จะมากกว่านั้นอีกนะครับ ที่สำคัญคือเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีมากๆนะครับให้กับร่างกายของเรา นะครับอาชัยกินผักเก่งครับ ใส่ทีเยอะเลยนะครับอ่า นี่ อาหารนี้จะส่งเสริมระบบขับถ่ายทั้งมีหน่อเหลียงช่วยให้ลำไส้เราบีบตัวดีแล้วก็มีไฟเบอร์เยอะจากเจ้าผักชูรสตัวนี้นะครับแล้วก็สารอาหารก็เยอะมาก รสชาติหอมมีเครื่องเทศนะฮะ แล้วเราต้องการ ความหอมเพิ่มขึ้น นะครับได้อรรถรสดีเพิ่มขึ้น เราก็อาจจะใช้ ผงกะหรี่นะครับ ลงไปสักหน่อยหนึ่งครับ ก็จะได้สารเคอร์คูมินเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็นสารที่ มีประโยชน์ต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ดีมากนะครับ มีเบต้าแคโรทีนสูง นี่นะครับ ใช้ทำอาหารจะแบบ ง่ายๆนะครับไม่ต้องยากนะครับ นี่รสชาติก็โอเคเลยครับเพราะว่าทุกครั้งไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย นะครับเกลือดำนิดหน่อย แล้วก็ มีมะเขือเทศเนี่ยเป็นตัวหลักเลยถ้าเราอยากจะสายคลีนแล้วก็ไม่อยากจะปรุงอาหารอะไรมันซับซ้อนมากมายนะครับให้มันเป็นแบบคลีนคลีน สไตล์แบบ raw food สักหน่อยนะฮะก็ มะเขือเทศนี่แหละครับปั่นสดเลยแล้วก็ทำมาใช้เป็นอ่า ซอสสด ดีที่สุดแล้วครับแล้วรสชาติดีด้วยนะครับ จะทำให้เรา ลดการกินอาหารที่จัดจ้านลงมานะครับลดโซเดียมลงมานะครับไม่ให้มากเกินไป ซึ่งบางคนก็มีภาวะการบวมด้วยโซเดียมนะครับ เราก็เลยเอาแค่โซเดียมธรรมชาติซึ่งเกลือดำก็ให้โซเดียมที่ต่ำมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ โอ้ น่ากินมาก อันนี้กินจริงจังแบบนี้ได้เลยครับแบบ diet สุดๆแบบไม่ต้องกินข้าวนะครับก็ได้เป็นสาย low carb นะครับสาย super low carb นะครับเพราะถั่ว ถั่วลูกไก่ที่เรามาทำก็เป็นเอามา roast มาแล้วนะครับ นี่ ง่ายดายนะครับ วัตถุดิบก็เรียบง่ายนะครับ โดยเฉพาะผักชูรสที่เรา เพาะเองปลูกเองนะครับเราก็จะมีกินเรื่อยๆมีความมั่นคงทางอาหารที่ดี ใครยังไม่มีก็หากันไปปลูกนะครับ ไม่ต้องปลูกบ่อยปลูกทีเดียวกินกันไปห้าปีก็ยังไม่ตายนะครับเด็ดแตกเด็ดแตกไปเรื่อย เดี๋ยวผัดให้สลดสักหน่อยครับ ได้ทั้งโปรตีน แร่ธาตุใยอาหารแคลเซียมสารต้านอิสระครบถ้วนเลยนะฮะวิตามินด้วยนะครับ ได้ สารสำคัญจากมะเขือเทศนะครับ ไลโคปีนดีมากๆครับเบต้าแคโรทีนพวกนี้นะครับ โอเคครับใช้ได้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับหอมมากเป็นกลิ่นอายแบบอาหารภาคใต้ นี่แหละเมนูสุขภาพนะครับ แบบง่ายๆ บายอาชัย เป็น ผัดผัก จานใหญ่ๆ นะหนึ่งจานนะครับ หนึ่งจานใหญ่ๆ นี่ครับ โอ้ฟองเต้าหู้น่ากินมากครับ นี่ฮะได้คุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงแน่นอนครับ อาหารแบบนี้ไม่มี ร้านค้าทั่วไปจะทำให้รับประทานนะครับเป็นเมนูที่เราต้องมาทำเองนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกับธรรมเนียมอาหารทั่วไปที่เขาทำกันอยู่นะครับอันนี้จะเป็นเน้นทางด้านคุณค่าทางโภชนาการอาหารนะครับไม่สนใจธรรมเนียมการปรุงการแต่งการอะไรให้เหมือนทั่วไปนะครับคือกินเข้าไปแล้วสุขภาพคุณยิ้มเลยนะฮะร่างกายคุณยิ้มเลยนะครับมีประโยชน์มาก นี่ครับอาหารที่ เรียบง่าย โอเค เตรียมรับประทานได้แล้วขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ